บุญยิ่งทำยิ่งได้ ทานยิ่งให้ยิ่งมี วัดป่าข่อยและคณะศรัทธาขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญครบเก้ารอบหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยอายุหนึ่งร้อยสี่ปีและทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์หนึ่งร้อยสี่กองวันที่สองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลา เจ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์หนึ่งร้อยสี่รูปเวลา เก้านาฬิกาทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์หนึ่งร้อยสี่กอง อย่าลืมสองธันวาคมนี้อย่าพลาดพร้อมใจร่วมงานบุญใหญ่ทำบุญครบเก้ารอบหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยอายุหนึ่งร้อยสี่ปีและร่วมทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยติดต่อสอบถามร่วมบุญเป็นเจ้าภาพได้ที่พระมหาสกุลโกสโลเจ้าอาวาสวัดป่าข่อยโทร ศูนย์ แปด สาม หก สอง แปด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด
อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะไหว้พระอาทิตย์สเทวาเชิญเสด็จลงมา รักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ หกปีเวียนรอบในราศี
บุญยิ่งทำยิ่งได้ ทานยิ่งให้ยิ่งมี วัดป่าข่อยและคณะศรัทธาขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญครบเก้ารอบหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยอายุหนึ่งร้อยสี่ปีและทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์หนึ่งร้อยสี่กองวันที่สองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลา เจ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์หนึ่งร้อยสี่รูปเวลา เก้านาฬิกาทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์หนึ่งร้อยสี่กอง อย่าลืมสองธันวาคมนี้อย่าพลาดพร้อมใจร่วมงานบุญใหญ่ทำบุญครบเก้ารอบหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยอายุหนึ่งร้อยสี่ปีและร่วมทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยติดต่อสอบถามร่วมบุญเป็นเจ้าภาพได้ที่พระมหาสกุลโกสโลเจ้าอาวาสวัดป่าข่อยโทร ศูนย์ แปด สาม หก สอง แปด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด
วัดเป็นบุญเขตวิเศษสถาน เหมือนทิพย์วิมานของหมู่ประชา สะอาดรื่นรมด้วยร่มเงาไม้ได้ร่วมศรัทธา สมเป็นศาลาและพักพึ่งใจ
บุญยิ่งทำยิ่งได้ ทานยิ่งให้ยิ่งมี วัดป่าข่อยและคณะศรัทธาขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญครบเก้ารอบหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยอายุหนึ่งร้อยสี่ปีและทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์หนึ่งร้อยสี่กองวันที่สองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลา เจ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์หนึ่งร้อยสี่รูปเวลา เก้านาฬิกาทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์หนึ่งร้อยสี่กอง อย่าลืมสองธันวาคมนี้อย่าพลาดพร้อมใจร่วมงานบุญใหญ่ทำบุญครบเก้ารอบหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยอายุหนึ่งร้อยสี่ปีและร่วมทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยติดต่อสอบถามร่วมบุญเป็นเจ้าภาพได้ที่พระมหาสกุลโกสโลเจ้าอาวาสวัดป่าข่อยโทร ศูนย์ แปด สาม หก สอง แปด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด
เกิดมา ผจญชะตากรรมเก่า ชีวิตมีสุขมีเศร้า อย่าเอาแต่ทุกข์มาครอง
บุญยิ่งทำยิ่งได้ ทานยิ่งให้ยิ่งมี วัดป่าข่อยและคณะศรัทธาขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญครบเก้ารอบหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยอายุหนึ่งร้อยสี่ปีและทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์หนึ่งร้อยสี่กองวันที่สองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลา เจ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์หนึ่งร้อยสี่รูปเวลา เก้านาฬิกาทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์หนึ่งร้อยสี่กอง อย่าลืมสองธันวาคมนี้อย่าพลาดพร้อมใจร่วมงานบุญใหญ่ทำบุญครบเก้ารอบหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยอายุหนึ่งร้อยสี่ปีและร่วมทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่จันทร์วัดป่าข่อยติดต่อสอบถามร่วมบุญเป็นเจ้าภาพได้ที่พระมหาสกุลโกสโลเจ้าอาวาสวัดป่าข่อยโทร ศูนย์ แปด สาม หก สอง แปด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด
ธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ